สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากอัดคลิปวันนี้ก็เลยมาช่วงค่ำเลยนะคะเป็นเพราะว่าติดงานทั้งวันนะคะก็วันนี้เราก็จะมาต่อคลิปกันนะคะสำหรับคลิปคนที่คบคิดอย่างไรกับเรานะคะวันนี้ก็จะเป็นไพ่ Emperor นะคะไพ่ Emperor นี่นะคะเป็นไพ่จากชุดเอ่อ Old English นะคะใครสนใจก็ไปหาซื้อได้คือเป็นไพ่เซตที่เก่าแล้วแหละแต่ว่ามันเหมือนกับ เอ่อคนก็คงจะชอบกันเป็นเพราะว่าก็น่าจะฮิตเป็นเพราะว่ามันยังมียอดสั่งซื้อกันสม่ำเสมอนะคะคือไพ่บางเซตก็อาจจะหายไปตามกาลเวลาใช่ไหมแต่ Old English เนี่ย ก็ยังมีการผลิตออกมาสม่ำเสมอแต่อาจจะไม่ใช่เยอะเท่ากับชุด Rider Waite นะคะก็ Old English ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะถ้าเกิดสนใจราคาก็ราคาก็ยังไม่ไม่โหดร้ายนะคะ <laughs> เป็นเพราะว่ายังไม่ใช่เป็น rare item อะไรแต่อย่างใดนะคะโอเคค่ะเราก็มาดูในเรื่องความหมายไพ่กันนะคะสำหรับ คนที่คบคิดอย่างไรกับเราถ้าเกิดว่าเรามองในแง่ตรงที่ว่าเรื่องนิสัยว่าเขามองว่าเราเป็นคนนิสัยใจคอยังไงมันก็หมายถึงว่า เขามองว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคน เอ่อมีภาวะความเป็นผู้นำสูงนิสัยจะดูแมนแมนนะคะในผู้หญิงก็หมายถึงว่าจะมองดูว่านิสัยจะแมนแมนเหมือนผู้ชายนะคะเป็นคนคิดอ่านทำอะไรรวดเร็วแล้วก็ มีภาวะความเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตามแล้วก็เป็นคนบ้างาน เป็นคนที่ลุยทำอะไรแล้วก็จะต้องทำให้สำเร็จนะคะเรียกง่ายๆว่าโลกทั้งโลกอยู่ในมือของเราเองอะไรประมาณนี้หรืออยู่ในมือของเธอมืออยู่ในมือของเธออยู่ในมือของฉันหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยคือเป็นเพราะว่าไพ่ Emperor จะเป็นไพ่ที่ทุกอย่างเนี่ย เขาคิดว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ดังนั้นในมุมมองถ้าเกิดเขามองเราขึ้นมาเนี่ยเขาก็หมายถึงว่าเขาก็ เออจัดว่าชื่นชมก็ได้ถ้าในสถานะตรงที่ว่าเราเป็น working woman นะเขาก็จะมองว่าแบบเออเราก็น่าชื่นชมเป็นเพราะว่าเรามีภาวะความเป็นผู้นำสูงแต่ถ้าเกิดว่า ผู้ชายคนไหนไม่ชอบผู้หญิงที่มีสภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นปัญหาได้ในอนาคตทีนี้เรามาถามในแง่ตรงที่ว่าเขาคิดยังไงกับเราในแง่ตรงจริงใจไหมถ้าได้ไพ่ Emperor ก็จริงจัง <coughs> คือในบางคนเนี่ยจะเจอหมอดูบอกไว้เลยว่าไพ่ Emperor เป็นไพ่เนื้อคู่ใช่ไหมคะคือครูต้องบอกเลยว่า ไม่ใช่ไพ่ Emperor ใบเดียวนะคะคือบางคนจะมีการท่องจำกันเอาไว้อย่างเดียวเลยว่าไพ่ Emperor แหละเป็นไพ่เนื้อคู่แล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไพ่ Emperor ก็แปลว่าไม่ต้องมีสามีกันแล้วใช่ไหมคะมันไม่ใช่นะคะเป็นเพราะว่าไพ่ Emperor ก็จะเป็นการแสดง character ว่า เขาจะมีภาวะความเป็นผู้นำนะคะหมายถึงสมมุติว่าเราถามว่าแฟนเราเนื้อคู่เราลักษณะยังไงแล้วขึ้น Emperor บางคนก็จะดีใจว่าเจอเนื้อคู่คือไพ่ Emperor เราจะแปลว่าเนื้อคู่มันก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่าแต่ละคนต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเนื้อคู่ลักษณะ character มันจะไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้ก่อนว่าเขาคิดยังไงกับเราถ้าได้ไพ่ Emperor เขาจริงจัง เขาก็จริงจัง <coughs> มีความตั้งใจที่จะคบหาอย่างจริงจังเลยไพ่ Emperor มีตำราเล่มหนึ่งเขาให้ความหมายไว้น่ารักดีเขาเวลาถามบอกว่าเขาคิดยังไงกับเราพอเปิดได้ไพ่ตอนนั้นเหมือนเสียงเปิดสี่ใบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเปิดมาได้ไพ่ Emperor เป็นใบที่สี่ แปลว่าเขากำลังนึกถึงเราอยู่หรือคิดถึงเราอยู่อารมณ์ประมาณว่าอยากจะติดต่อเราและคิดถึงเราคือโดยคุณสมบัติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเพิ่งคบกันเนี่ยเขาจะมีลักษณะการคิดถึงโหยหาอยากจะดูแล take care อะไรอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าคบกันไปนานๆแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะมันก็อาจจะมีมันก็อาจจะมีโปรลดลงบ้างตามกาลเวลาอะไรอย่างนั้นทีนี้มาไขข้อข้องใจนิดนึงตรงที่ว่าบางคนจะท่องจำอย่างเดียวว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่เนื้อคู่คือครูต้องบอกว่า จะถือว่าเป็นไพ่เนื้อคู่เพียงใบเดียวในเจ็ดสิบแปดใบไม่ได้นะมันยังมีไพ่ Emperor แล้วก็มีไพ่ราชาทั้งสี่นะคะถ้าพูดถึงเนื้อคู่นะมีราชาทั้งสี่มีอัศวินทั้งสี่อีกใช่ไหมคะดังนั้นก็จะคือจะมีประมาณเก้าใบและในเก้าใบนั้นน่ะยังมีแยกออกเป็นได้อีกว่าบางคนก็จะได้เนื้อคู่เป็น Hermit ได้เนื้อคู่เป็นพระสังฆราชก็คือเหมือนได้เนื้อคู่อายุมากกว่าอย่างนี้อีกมันแตกได้อีกนะคะแตกได้อีกเยอะเลยคือดังนั้นเนี่ย ถ้าท่องว่า Emperor เป็น <coughs> เป็นไพ่ใบเดียวที่เป็นเนื้อคู่เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวเหมือนกับว่าเอ๊ะเราไม่เจอคู่เราหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นเอาเป็นว่า Emperor นะคะก็เป็นการบ่งบอกลักษณะนิสัยว่านิสัยเขาก็เป็นผู้นำแล้วก็มีความจริงจังจริงใจกับเราอะไรประมาณนี้ถ้าในการคบหาเนี่ย ก็ก็ถือว่าเปิดเผยก็จริงใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เรียกง่ายๆว่า ถามว่าเป็นถึงขนาด Family Man ไหมก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าดูแลดีใช้ได้ระดับหนึ่งนะคะทีนี้หัวกลับ ถ้าใน Emperor เป็นในลักษณะหัวกลับถ้าตรงนี้นะคะกลายเป็นว่า เขาจะมีอีโก้ความเป็นผู้ชายสูงนั่นก็คือหมายถึงว่าคบซ้อนเยอะแยะเลยดังนั้นถ้าเกิดถามว่า เขาคิดยังไงกับคุณคนที่คบคิดยังไงกับเราเขาคิดว่าเราคือหนึ่งในสาวๆหลายๆคนที่ เราเขาเรียกไงเราเป็นในสต็อกเขานั่นแหละเราจะเป็นหนึ่งในสาวๆในหลายๆคนที่เขาคบนะคะคือตรงนี้บางคนบอกว่าจริงเหรอไพ่ Emperor หัวกลับมันให้อย่างนั้นเหรอคือดูดวงมาสามสิบปีดูดวงมาสามสิบปีเจอ Emperor หัวกลับทีไรเป็นแบบนี้ทุกทีเลยนะคะเป็นแบบนี้ทุกทีเลยคือเจอซ้อนแน่นอน คือเราจะรู้หรือเปล่าแค่นั้นเองว่าซ้อนหรือไม่ซ้อนเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยโดยส่วนมากมีมีแล้วเรารู้หรือไม่รู้ก็อีกเรื่องหนึ่ง คือครูเคยเจอลูกค้าคนหนึ่งอันนี้เมาท์มอยนิดนึงครูเคยเจอลูกค้าคนหนึ่งเขาก็พูดด้วยความภาคภูมิใจเขาบอกเนี่ย ผมนะมีภรรยาน้อยแต่ภรรยาผมไม่รู้เรื่องเลยคบกับภรรยาน้อยสิบห้าปีจนกระทั่งแบบเลิกลากันไปภรรยาผมยังไม่รู้เลยแกก็พูดอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าครูก็เลยแซวบอกว่ารู้แล้วเขาไม่บอกหรือเปล่าบอกไม่รู้ไม่รู้ก็บอกทำไมมั่นใจไงไม่รู้บอกอยู่หมู่บ้านเดียวกัน <laughs> อันนี้ร้ายแรงมากอยู่หมู่บ้านเดียวกันด้วยครูก็เลยบอกอ๋อหนูเชื่อเฮียแล้วเฮียเก่งจริงอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ก็คือ ก็ตอนที่คุยตอนนั้นเฮียเขาก็จะเจ็ดสิบแล้วนะก็คือเหมือนเป็นเรื่องเล่าเมาส์มอยสำหรับคนอายุแก่ๆกันแล้วอะไรประมาณนั้นแกก็เล่าให้ฟังตอนนั้นครูหัดดูดวงตอนนั้นครูเจอเขาตอนอายุประมาณสักครูประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกเองเฮียเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า เออแบบตอนนั้นครูลองดูไพ่หัวกลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอเฮียเขาเงี้ยก็เล่าให้ก็บอกว่าเนี่ยไพ่ใบนี้มันแปลว่ามีหลายคนนะเฮียแต่หนูก็ดูว่าเฮียรัก รักแบบว่า รักภรรยาอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกก็รักแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่อ้วก็มีนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกอ้าวเหรอฮะบอกแต่อีไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังครูก็เลยอ๋ออ๋ออ๋อแล้วครูก็เช็คว่าโอเคไพ่หัวกลับใบนี้ตรงนะจ๊ะอะไรประมาณนี้เอาละค่ะก็เม้าท์มอยแต่เล็กน้อยนะคะวันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิป คนที่คบคิดยังไงกับเรานะคะเป็นความหมายไพ่รับวาเลนไทน์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านนะคะวันนี้มาอัดคลิปค่ำหน่อยนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามแล้วก็รวมทั้งท่านที่เสนอความคิดเห็นอะไรมามากมายขอบคุณที่สนับสนุนและติดตาม Trendy Tarot นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ